เมื่อเราเข้ามาในห้องสมุดออนไลน์ myon นะคะ เราสามารถค้นหาหนังสือโดยการใส่คำที่เกี่ยวข้องกับหนังสือที่เราอยากจะอ่านนะคะ แล้วกด search หรือว่าเราจะเลือกจากแท็บ library ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งจะมีแท็บอีก สาม แท็บให้เลือกใช้นะคะ ได้แก่ recommended browse แล้วก็ search ค่ะ เราจะเริ่มจาก recommended นะคะ ถ้าเรา scroll down ลงมาก็จะมีหนังสือต่างๆ list ไว้ในหัวข้อเช่น หนังสือที่มีคนเลือกสูงสุด แต่ว่าถ้าเราจะเลือกหัวข้อที่เราชอบเราสามารถไปได้ที่ที่โซนนี้นะคะ จะเป็นโซนที่เขียนว่า because I like เราสามารถเลือกเรื่องที่เราสนใจได้สำหรับแท็บต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือแท็บ browse แท็บ browse จะเป็นแท็บที่จะแบ่งหนังสือเป็น category ต่างๆ เช่น about me animals genre hobbies นะคะ เราสามารถเลือกในสิ่งที่เราสนใจได้ เช่น about me นะคะ และข้างในก็จะมี subcategory ให้เราเลือกอีกนะคะสำหรับแท็บสุดท้ายคือแท็บ search เราสามารถที่จะทำฟิลเตอร์เงื่อนไขต่างๆ ที่เราต้องการได้โดยกดปุ่มฟิลเตอร์ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเลือกหนังสือตามเกรด เราก็กดที่ grade level หรือว่าจะเลือกหนังสือที่เป็น fiction หรือ non fiction เท่านั้น โดยไม่ให้ปนกันนะคะ เราก็เลือกที่ non fiction แล้วก็เลือกเกรดที่เราต้องการ แล้วก็กด search ค่ะ เราก็สามารถลงไปดูหนังสือที่เป็นผลการ search ของเราได้เลย และเราสามารถดูรายละเอียดของหนังสือได้จากการคลิกแล้วก็กด info ดูว่าหนังสือเล่มนี้แนะนำสำหรับเกรดอะไร มีกี่หน้า ภาษาอะไร copyright ปีไหนนะคะ